สวัสดี บ่ายนี้เราจะพาไปเล่นอะไรสนุกๆที่ปูซานกัน ตอนนี้เราก็มาโผล่ที่ย่านซอมยอน และนี่คือตึก samjungtower ที่มีอะไรอะไรเยอะมาก ตึกก็คือโคตรสูงเลยอะเราก็ขึ้นบันไดเลื่อนวนไปวนไปจนถึงชั้น 10 เราก็ได้มาอยู่ที่ Running Man Thematic Experience Center สำหรับที่ปูซานนี่ก็จะเป็น EP 2 นะ เขาเคยมี EP 1 ที่โซลอะแต่ตอนนี้ปิดถาวรไปแล้วจ้ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมล่าเข็มกลัดกัน มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เขาก็จะมีแบบพิเศษของแต่ละช่วงด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเราเอาของไปเก็บแล้วก็ไปลุยกันเล ย
Let's go.
พอเราไปซื้อบัตรที่เคาน์เตอร์เรียบร้อยอ่ะ เขาก็จะให้สายรัดข้อมือมา เลือกด่านที่ต้องการเล่น แน่นอนคน cool ๆอย่างเราเลือก easy ไปเลยจ้ะ เอาสายรัดข้อมือแปะประตูแห่งความสนุกก็ได้เปิดออกแล้ว เข้ามางงๆยังทำอะไรไม่ถูกก็เจอแป้นบาสเป็นอย่างแรก ไหนไปลองหน่อยสิ เวลาเริ่มเล่นก็เอาสายรัดข้อมือแปะไปที่ตัว R แล้วก็ลุย ด้วยความตื่นเต้นฉันลืมถ่ายคลิปมา แล้วฉันก็เก่งซะด้วยก็เลยผ่านเฉย มาต่อกันที่ด่านต่อไป ใช่ค่ะ นี่คือรายการ Running Man เพราะฉะนั้นเราต้องมาวิ่งกัน หลังจากที่ได้รับการ์ดภารกิจ เราก็สูดหายใจให้เต็มปอด แล้วก็ออกตัวได้ Run สอนอ run ถ้าใครชอบดู Running Man รายการวาไรตี้สุดฮิตของเกาหลี แล้วก็อินแบบเราเนี่ยนะ ที่นี้เป็นอีกที่หนึ่งที่ห้ามพลาดเลยจ้า เราจะกลายมาเป็น Running Man ที่ต้องทำ mission ต่างๆ ให้สำเร็จภายใน1ชั่วโมง วิ่งเป็นลิงเลยจ้า แต่สุดท้าย ฉันก็โดนดึงปลายเชือกเล่นใหม่ก็ได้เล่นจนกว่าจะผ่านนี่แหละ สำหรับในนี้ก็คือจะมีเกมให้เล่นหลายด่านมาก เราก็เล่นไปให้มันผ่าน ถ้ามันไม่ผ่านเราก็เล่นใหม่เล่นซ้ำมันอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะผ่าน อีด่านนี้ก็คือผีมาก ถ้าเราตบอย่างมีสติเนี่ยไม่ทันเวลานะ เราต้องตบมั่วเว้ย พอเราตบมั่วไฟจะขึ้นเร็ว แล้วเราก็จะผ่านได้ในที่สุด มาต่อกันที่เขาวงกตกระจกนะจ๊ะ เราก็ต้องเดินวนอยู่ในเขาวงกตเนี่ยแล้วก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆ วนไปวนไปมันก็จะพาเราออกไปที่โซนอื่นๆนะ เขาบอกว่าที่เนี่ยมีทั้งหมด 3 โซน แต่สุดท้ายอ่ะเราได้เล่นแค่ 2 โซนเองอ่ะ เพราะว่าเรามัวแต่หลงทางในเขาวงกตไม่สามารถโผล่ไปโซนที่ 3 ได้เงี้ ถ้าคุณเป็นคน hyper หรือว่าเป็นคน active มากๆ รักการทำกิจกรรมต่างๆ ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่คุณจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียว เราก็จะทำ mission ต่างๆ สะสมคะแนนนะจ๊ะภายในเวลา 1 ชั่วโมง แล้วก็หนีออกมาอย่างรวดเร็ว และตรงนี้ก็คือโซนที่ 2 นะจ๊ะ หลังจากที่ใช้พละกำลังกันมามากแล้ว เราก็ต้องมาใช้สมองกันต่อจ้ะ เกมนี้ก็คือจับคู่รูปเลขาคณิตที่ร่วงหล่นลงมาให้ตรงกันนะ เทียบคีย์ตัวโน้ต skill perfect pitch ก็ต้องมา หาของในภาพอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ mission complete เกมนี้เราชอบมากสุดเลย เป็นเกมที่ต้องใช้ศีลสมาธิปัญญาสูงมากในการที่เราต้องเลี้ยงลูกบอลให้ไปลงรูสีขาวตรงปลายทางนั่นนะแต่ระหว่างทางอ่ะเราก็ต้องเลี้ยงลูกบอลหลบรูต่างๆไม่ให้มันตกลงไปกลางทางซะก่อน และในที่สุดฉันก็ทำสำเร็จจ้า เก่งมาก Rozanance ส่วนเกมเนี้ยก็คือเลี้ยงลูกบอลให้ลงรูในถาดอะนะ มีตั้ง5รู เล่นยังไงให้ชนะ ถามจริงเหอะ เฮ้อไปเล่นเกมอื่นดีกว่า อันนี้คือเกมจับคู่นะจ๊ะ จำทุกอย่างให้แม่น แล้วเราก็จับคู่ให้มันแมทชิ่งกัน อันนี้งานถนัด ผ่านอย่างรวดเร็ว <laughs> กลับมาใช้กำลังปั่นจักรยานหลบอีกากันต่อ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการกระโดดไกล โย่ ผ่านจ้า เย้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 สรุปผลคะแนน แล้วก็ไปเลือกรับรางวัลได้เลยจ้า นี่คือรางวัลของฉัน และส่วนที่อยู่ติดกันก็คือ poopooland ดินแดนแห่งเคร อีกทีสิ สำหรับด้านในอ่ะเขาก็จะมีมุมให้เราถ่ายรูปมากมาย ถ่ายรูปกับเครนะ อย่างเช่นก้อนนี้เป็นต้นใหญ่ดี เฮ้อเหม็นมาก นอกจากจะเป็นมุมถ่ายรูปแล้วเนี่ย ที่นี่เขาก็ยังให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินอาหารด้วยนะ เราก็รับบทเป็นอาหารก้อนหนึ่งเดินเข้าปากไป และเราก็โดนกลืนจ้ะ ผ่านมายังหลอดอาหาร อันนี้คือส่วนที่1นะ superiorly ประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อลายต่างๆ ตรงนี้ก็คือส่วนกลาง เป็นกล้ามเนื้อเรียบและกล้ามเนื้อลายผสมกัน และสุดท้ายส่วนที่3 inferiorly เป็นกล้ามเนื้อเรียบล้วนๆ คนดูต้องรู้เรื่องนี้ปะวะ แล้วเราก็หลุดมาอยู่ในส่วนของกระเพาะอาหารนั้นใหญ่โต แต่ความจริงก็คือนี่คือการคาดเดาของเราล้วนๆเลย แต่เราว่ามันน่าจะใช่นะ เพราะฉะนั้นโซนนี้ก็น่าจะเป็นลำไส้เล็ก ตั้งแต่ซื้อบัตรเขาก็จะมีสมุดเล่มหนึ่งให้เราเอาไว้ตอบคำถามแล้วก็ประทับตาต่างๆ แต่ว่ารอบนี้เราเวลาน้อยก็เลยไม่ได้เล่นนะ ในลำไส้เล็กนี่ก็คือมีความคลึกครื้นสูงมาก มีเกมเต้นให้เราเล่นด้วย แสงสีจัดเต็ม และส่วนฉันก็เป็นอาหารที่ซูซ่ามากเลยจ้า การเดินทางยังคงดำเนินต่อไป นี่ก็น่าจะเป็นวิลลัสไมโครวิลลัสที่ผนังลำไส้เล็กที่ช่วยเรื่องการดูดซึม น่าจะใช่แหละ และนี่ก็คือโซนกากใยอาหารต่างๆ และสุดท้ายเราก็ได้มาอยู่ในส่วนของลำไส้ใหญ่ ที่กำลังถูกบีบอัดจนบูบี้ไปหมด แล้วก็หลุดออกมาอยู่ในห้องน้ำสรุปก็คือฉันคืออุนจิก้อนหนึ่งสินะ ว่าจะเข้ามาเดินถ่ายรูปเล่น แล้วมันกลายเป็นสารคดีระบบทางเดินอาหารไปได้ไงไม่รู้อะแล้วฉันก็กลายเป็นอุนจิได้ไงไม่รู้เหมือนกัน นี่เพื่อนของเรา จบภารกิจ theme park ทั้งสองที่ชั้น 10 แล้วเราก็ไปต่อกันเลยจ้ะ ลงบันไดเลื่อนไป1ชั้น เราก็จะได้มาถึงร้านป๊อปมา สินค้ามากมาย น่ารักล่อตาล่อใจล่อเงินในกระเป๋าสุดไปเลยจ้า น่ารักทุกตัว น่ารักทุกตรง เลือกไปถูกเลยจ้า สาขานี้เขาก็จะมีป๊อปบีนแบบแน่นๆ จุกๆ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยดูสิ น่ารัก เดินลงมาอีกหน่อย เราก็มาถึงกันดั้มเบสสาขาซอมยอน กันดั้มเบสก็มานะ ปูซานนี่มันสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ มีของเล่นเต็มไปหมดเลย ฉันเชียร์ ตึกนี้มันดีจริงๆ ใครที่ชอบของเล่นนะ ให้แวะมาตึกนี้รับรองไม่ผิดหวัง samjungtower จ้ะ ออกจากตึกเลี้ยวขวา เดินตุลัดตุเลมาที่ซอมยอนยัง Street ย่านวัยรุ่นสุด hip ของปูซาน มีประติมากรรมต่างๆ มีร้านอาหารร้านช้อปปิ้งเต็มไปหมดเลย บางคนเขาบอกว่าที่เนี่ยคือเมียงดงน้อยแห่งปูซาน hip สุด พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน เราก็เลยรีบนั่งรถไฟมาที่ลอตเต้มอลล์มาถึงก็รีบปีนขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าทันที busan tower รอเราอยู่ตรงนั้น ก็คือวิว busan tower กับพระอาทิตย์ตกเนี่ยมันดีจริงๆเลย พอหันกลับไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ก็จะเป็นวิวมุมสูงของท่าเรือ ก็สวยดีเหมือนกันนะ นั่งปล่อยจอยกินลมรับบรรยากาศดูพระอาทิตย์ตกชิลๆ มันดีมากเลยอะแล้วพอตกดึกเขาก็เริ่มมีการเปิดไฟอะนะ มันก็ระยิบระยับสวยงามมากเลย ดื่มด่ำมามากพอ เราก็ไปต่อกันจ้ะ พอเข้าตึกมาก็เจอกับเจ้าเป็ดเหลืองโยกหัว มีตัวหนึ่งกินแรงเพื่อน งั้นฉันทำแทนเอง แล้วอยู่ๆเราก็นิมิตอยากมาหาของกินที่ biffsquare หรือชื่อเต็มว่า Busan International Film Festival เพราะที่นี่เป็นที่จัดงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน เพราะฉะนั้นนอกจากจะเป็น food street แล้วอะที่นี่ก็ยังเป็น Star Street ด้วย สองข้างทางก็คือเต็มไปด้วยร้านขายของร้านช้อปปิ้งร้านอาหารสตรีทฟู้ดต่างๆ มากมายเต็มไปหมด มีผู้คนมาเดินขวักไขว่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว กลิ่นอาหารก็คือยั่วยวนใจเป็นอันมาก นอกจากอาหารแล้วอะที่พื้นอะเขาก็จะมีรอยฝ่ามือของศิลปินต่างๆ มาฝากไว้ให้เราเดินดูว่ามีใครที่เรารักเราชอบบ้าง ฉันยังไม่เจอใครเลย อันนี้คือเต็นท์อาหาร อันนี้คือเต็นท์ดูดวง เดินงงไปงงมา อยู่ๆฉันก็มาหยุดหน้าร้านจาจังเมียน เคยเห็นมีคนรีวิวในอินเทอร์เน็ต ก็เลยต้องจัดซะหน่อย เพราะว่าวันนี้คือจาจังเมียน Day เพิ่งรู้เหมือนกัน ออกจากร้านเลี้ยวซ้าย เราก็ได้มาเจอกับรอยเท้า รอยเท้าใครวะ จองยงวา จริงปะเนี่ยทำไมมันบุพเพสันนิวาสอะไรขนาดนี้ไม่อยากจะเชื่อเลย happy เดินกรี๊ดต่อไปสักพัก ฉันก็เจอรอยเท้ายงวาอีกแหละรู้ว่าเป็นบ้านเกิด แต่ว่ามันต้องถี่ยิบขนาดนี้เลยหรือ แต่ก็ดี ฉันชอบ เปิดวาร์ปกลับมาที่ย่านแฮอุนแด เราก็มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนของเขาซะหน่อยว่าคึกครื้นกันขนาดไหน ลูกโป่งติดไฟนี่ก็คือมีขายตลอดทางเลยอะของมันต้องมีหรือ ทะเลสีดำ แต่มีแสงไฟ ร้องนำมาขนาดนี้ต้องไปคาราโอเกะแล้วแหละ หลังจากทำการบ้านมาอย่างดี เรามาลองของกันหน่อย เราก็จองห้องแบบครึ่งชั่วโมงมา เขาก็ให้ที่ครอบไมค์ส่วนนี้คือรีโมทที่เห็นแล้วอยากจะร้องไห้ อ่ะ ลุย อีหญิง สู้เขา หาเพลง หาเพลงที่ต้องการ ไหนวะ กด กด กดตามที่เรียนมา หาไม่ได้ เอาไงดี เวลาก็เดินไปเรื่อยๆ ร้องเพลงไทยไปก่อนแล้วกัน รู้สึกคุ้นๆไหม ใช่จ้ะ นี่คือเพลงโอเคนะคะ คือเพลงไทยเขาก็มีนะ แต่มันเก่าไปหน่อยแค่นั้นเอง ระหว่างร้องไปเราก็พยายามหาเพลง CN Blue ไป แต่ว่ามันยากเกินไปว่ะ mission fail ไม่สามารถทำสำเร็จได้ เอาไว้คราวหน้าค่อยมาแก้ตัวละกัน วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะจ๊ะ บาย